วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลย ก็เลยมาถางหญ้า นี้เราปลูกไม้เลื้อย เราเคยเห็น แมงปอออกจากตรงนี้นะคะ เพราะว่าดอกมันใหญ่ มันเข้าไปพักอาศัยตอน ตอนเวลาที่ฝนมันตกเนาะ เราก็เลยปลูกไว้ ก็เลื้อยขึ้นตามไม้ อันนี้ถางหญ้า ถางหญ้าเนี่ยต้น ต้นหนึ่งมันก็เป็นศอกแล้ว ต้นหนึ่งก็เป็นศอกแล้ว เป็นศอกแล้ว ถางหญ้า ฝนตก เดี๋ยวก็จะถางหญ้าออกให้หมดนี่เลย เพราะว่าคำว่าคนหลายบ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะคะ นี่มันแทงประปาเนาะ ก็คือหญ้ามันยาวและอัดแน่นขนาดเนี้ย ว่าหญ้ามันยาวก็ถางไปว่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเอาผ้าใบมาปิด หลวงปู่เทพโลกอุดรก็เคยบอกนะคะว่า คนจะไปชาติสุดท้ายเนี่ยนะ มันต้องสอบให้ผ่านคำว่า คนหลายบ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะคะ มันก็คือความเสียสละเนี่ยแหละเนาะ ถอนเราก็ต้องสลัดด้วยนะคะ เพราะว่าดินมันติดไว้เยอะมากแล้ว ดังนั้นเราก็ไปเดี๋ยวก็ต้องพอมันขึ้นถึงสูงอันนี้เราก็ต้องตัดไม่ให้มันชนสายไฟนะคะ แล้วก็ถางมาเรื่อยๆ เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องตัด แต่ยังไม่มีเวลาตัดไอ้หญ้าอันเนี้ยมัน มันเป็นหนามกระสุนนะคะ มันมีหนามนะ เตอคอยถอนไว้เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย หนามแทง คือต้องคอยถอนไว้นะ ใครเห็นที่ไหนก็ถอนไว้นะ วันนี้ฝนตกก็เลยถอนได้ นี่มาดูลูกมัน เห็นไหมหนามเนี่ย ไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ยหนามเนี่ย แล้วหนามเนี่ยแข็งมาก แทงยาง แทงรองเท้าทะลุเลยนะคะ เขาเรียกหนามกระสุนเนาะ เจอที่ไหนก็ต้องถางออก นี่เราก็ถางไว้ คนหลายบ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะคะ คือถ้ามันรกอย่างนี้เห็นไหม ก็ถางไว้กันก่อน ถางไว้ คือถ้าไม่ถางเนี่ย เขาก็จะเอายาฉีดหญ้ามา อันนี้ก็ถางไว้สำหรับนี่ทางเข้าเนี่ย มันจะปีนขึ้นสายไฟแล้วเห็นไหม ก็ถางออก ทำไปเรื่อยๆ เพราะวันไหนไม่ฝนตกก็ ก็ร้อนมาก เพราะมันไม่มีร่มเลย แต่ถ้าสมมติวันไหน วันไหนฝนตกก็พอออกมาทำได้ ก็ ก็มีคนบอกเราว่ามันที่หลวงแล้วมาทำทำไมนะคะ ก็คือถ้าเขามาฉีดอย่างเงี้ยเนี่ย ต้นใหญ่เราอย่างเงี้ย เขาก็ไม่มานั่งถางเรานะคะ เขาก็ฉีดแล้วสารเคมีมันก็อยู่ตรงเนี้ย เพราะมันอยู่บนดินใช่ไหม เออ มันก็ต้องซึมไปกับอาหาร ไอ้น้ำที่จะไปทำอาหารทำการกินในบริเวณบ้านคนใช่ไหม เราก็เลยมาถาง ไม่รู้ว่าถางบ่อยมาก ทุกวันทุกครั้งที่ฝนตก ก็จะถางบ่อยมาก เพราะว่าไม่อยากให้มันรกแล้วแบบสารเคมีมาตก แต่ตะกี้พอสะเก็ดหิน ไอ้นี่ลูกรังนี่ก็กระเด็นเข้าตาหน่อยๆ ก็ไม่อยากถางบ่อยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะหาผ้าใบนะคะ มาคลุมแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่อง Divergent เนาะ <laughs> ก็วันธรรมดาที่ฝนตกเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็เราทำอะไรบ้างก็คือถางหญ้า แล้วเดี๋ยวจะเอาผ้าใบมาคลุมกันคนมาฉีดกันหญ้าขึ้นกันสารพิษนะคะ เอาคนหลายบ้านกินน้ำบ่อเดียวกันค่ะ คำทายเนาะ คำทายของหลวงปู่เทพโลกอุดรนะ มีว่า นี้ว่า อยาก อยากเรียนรู้นะคะ ถามสาวทอหูกนะคะ อยากทำถูกนะคะ ให้ถามเด็กเลี้ยงควาย ใครตีปริศนาอันนี้ได้นะคะ ณ อยู่ที่ไหน ตามเอามาให้ได้ ณ อยู่หน้า โมอยู่ที่ใจ คนหลายบ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะคะ มันคือปริศนาธรรมนะ แต่ปริศนาธรรมก็จริงอะ แต่ถ้าคุณลองทำแบบทำแบบโง่ๆเลยอะ ทำตามสิ่งที่บอกอะ คือคือใครก็คงจะไม่ได้หันไปเลี้ยงควายนะ แต่ลองทำดูตามสิ่งที่บอกเลย ลองทำดูเลย คุณก็จะได้รู้คำตอบของสิ่งอันนั้นเองนะคะ อืม มันก็คือ ไม่บอกดีกว่า เพราะมันเป็นปริศนาธรรม <laughs> เพราะว่าอันนี้มันเป็นการทดสอบความรู้นะคะ อยากเรียนรู้ถามสาวทอหูก หูกก็คือ เสื่อหรือผ้า ไม่รู้ อยากเสื่อเนาะ เสื่อศาสตร์ อยากเรียนรู้ ถามสาวทอหูก เอ้ย ทอผ้าสิเนาะ อยากทำถูก ถามเด็กเลี้ยงควายนะคะ อันนี้เราก็ จริงๆแล้วเราก็ตีปริศนาได้แล้วล่ะนะ จากการปลูกต้นไม้เนี่ยแหละ แต่ว่า อันนี้ก็ทำเพื่อบูชาคุณครูนะคะ ป่าก็เหมือนกันนะ ทำบูชาคุณครูหลวงปู่เทพลูกอุดรนะ แล้ว บ่อน้ำนี่ก็เหมือนกันนะคะ ต้องสลัดด้วยเดี๋ยวมันไม่ตาย ก็เดี๋ยว ทำแล้วจะเอาผ้าใบมา ปิดเนาะ ซึ่ง ก็มีคนทักเราแล้วว่าทำทำไมที่หลวง ก็อย่างที่บอกเราไม่อยากให้สารพิษลง ไปที่บริเวณบ่อน้ำ ที่คนใช้คนดื่มเนาะ ไม่ได้ตังค์ <laughs> ไม่ได้ตังค์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้สุขภาพคนเนาะ แล้วก็ ถ้าเอาผ้าใบมาไว้ มันก็จะหาย ค่ะ มันก็จะหาย ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือ ทดสอบ เรียกว่าทดสอบอะไร ทดสอบ น้ำใจคนดีกว่า ว่าคนที่อยู่กับเราเนี่ย ในสังคมเราเนี่ย มันมันเป็นยังไงนะคะ คือว่าไม่ได้ทำ แต่เขาก็ยังจะขโมยไหม คำตอบก็คือ เคยขโมยนะคะ ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่ ไม่เคยขโมยนะคะ คือแบบตอนที่ เราเก็บผักตบขึ้นใช่ไหม เออ แล้วมัน เหนื่อยมากๆอะ คือเราจะทำอะไรจน จนแทบเป็นฮีทสโตรกเลยนะ แล้วเราก็ถึงจะรู้ตัวเองว่า โอเคไม่ไหวละ นั่นแหละ เราก็จะหอบสังขารกลับเลย กลับขึ้นไปนอนเลย หรือบางทีก็ทำไปก็บางทีหิวข้าวหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับเลย ทีนี้เครื่องมือล่ะ เออ เครื่องมือมันก็จะอยู่บริเวณที่เราทำงานอยู่นั่นแหละ อ่า เสร็จแล้ว เหนื่อยมากก็อาจจะหยุดไปวันสองวัน เกิดการช็อก ก็เป็นอันว่า หายค่ะ คาดที่เก็บผักตบก็หายค่ะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็รู้ว่า คนก็ต้องเอาไปใช้งานเนาะ เพราะมันเป็นเครื่องมือการทำงาน เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกับเขาไม่มี เขาก็ต้องเอาไปทำงานนะคะ สุดท้ายก็โดนแม่ด่าค่ะ แล้วก็โดนพี่สาวด่า เนาะ ว่าทำแล้วไม่รู้จะเก็บ ใครจะซื้อให้ไหว อ่า เขาก็ไม่รู้นะคะว่าเราเหนื่อยมาก มันอาจจะเป็นข้ออ้างของการเหนื่อยมากก็ได้ เพราะพี่สาวเก็บนะคะ แต่นั่นมันทำสองคนไง เขาก็ยังเก็บไว้แต่แต่เราทำคนเดียวอะคำว่าเหนื่อยมากมันก็ เก็บไม่ไหวละ งานมันก็ต้องเต็มที่เต็มร้อยใช่ไหม แต่ถ้าทำสองคน งานมันก็หารห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เขาก็เก็บไว้ ทีนี้ พอเครื่องมือหายไปอย่างนี้ก็จะโดนแม่ด่านะคะว่าทิ้งเครื่องมือ ใครพี่สาวบอกใครจะไปซื้อไหวไม่รักษาของเลยแล้วก็ต้องทำหน้ามึนไปนะคะที่แรกเราก็ทำงานของเราอยู่ดีๆนะเราไม่ได้ใช้ให้ขโมยอ่ะมาขโมยของเราไปนะเอาจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ให้ขโมยขโมยของเราไปใช่ไหมสุดท้ายมันก็หาย ก็สู่การเก็บตังค่าขนมซื้อใหม่อีกนะคะ เครื่องมือนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวผ้าใบที่จะมาปูเนี่ย พ่อก็จะต้องด่าอีกนะคะว่า เอามาวางทำไมอ๋อเดี๋ยวหายนะคะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราทำอย่างนั้นไปทำไมนะคะ ก็คือว่า เราจะทดสอบสังคมไงคะ เออ สังคมมันเป็นแบบไหนล่ะสมัยเนี้ยเนาะ มันทำให้คนที่จะลงทุนอะไรอ่ะ ไม่กล้าลงทุนจะทำอะไรเลยนะ เพราะกลัวจะหาย อย่างเช่นคนที่เขาซื้อที่ดินไปสี่ล้านอ่ะ เขาอยากปลูกต้นไม้ใช่ไหม แต่เขาก็ไม่กล้าลงทุนปั๊ม เพราะว่ามันไม่มีคนมาเฝ้า อย่างเงี้ย ก็คือพวกเมายาบ้าก็จะขโมยไป แล้วอย่างตอนที่น้ำไม่มี คนก็ต้องเอาเครื่องไปทิ้ง แล้วเครื่อง เรากลางคืนถึงจะไปวิทน้ำได้ ตอนช่วงน้ำขึ้น ก็เนี่ย เครื่องวิทน้ำของชาวนาก็หาย เนี่ย แล้วก็ความที่มันมีขโมยแบบเนี้ย ของมันก็จะหายไปอย่างนั้นนะนะ แต่นั่นมันเราพูดถึงของชิ้นใหญ่มันเลยทำให้คนแบบไม่กล้าขโมย แต่เครื่องมือเราอ่ะ มันก็ชิ้นเล็กๆแหละ แต่ชิ้นเล็กๆมันก็ตกชิ้นละสามร้อยเนาะ เออ ตกชิ้นละสามร้อยขึ้นไปอ่ะ อัพขึ้นสามร้อย จนสี่พัน ห้าพัน สองพัน หมื่น อะไรอย่างเงี้ยก็มี เออ ของที่มันหายหาย ก็เลยจะโดนพ่อบ่นประจำเลยอะว่าทำงานไม่ก่อรายได้ แถมทิ้งเครื่องมือจาก เออ แล้วของก็หาย เออ แล้วก็เบิกซื้อใหม่ก็โชคดีนะคะ ที่ก็พี่สาวเขาก็ยังแบบ ก็ให้โอกาสอะ <laughs> เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทดสอบสังคมไปเรื่อยๆ จริงหรือไม่ตั้งใจทิ้งแต่มันคือมันเหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆเลยอ่ะ จะเอาสังขารกลับไปได้นะมันก็บุญโขแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาผ้าใบมาปู ปูแล้วก็จะได้ไม่ต้องถอนอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะได้เป็นที่จอดรถไปได้ แล้วก็ไม่มีสารพิษ มานะคะ เดี๋ยวกิ่งไม้พวกนั้นก็ต้องเอาออก แต่ว่ากิ่งต้นใหญ่ๆเนี้ยเราไม่ได้เอาออกนะ ถ้าเข้าเขต เขตข้างในเราก็ไม่ได้เอาออก สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ จบด้วย ดอกไม้ วันนี้ฝนตกนะคะ